สวัสดีครับทุกคน วันนี้พวกผมจะเข้ากับ P Guard Gamer เราจะมาเล่นตัวอะไรไปดูกัน วันนี้เราจะมาเล่นคุมะกันดีกว่า ไม่ต้องสงสัยว่าว่าทำไมเป็นเลเวลร้อย ผมไปเอา save level ร้อยมาเล่น เพราะว่า save มันเก่ามันหาย ต้องเข้าใจ อยู่ฝั่งใครดี เป็นโลน่าหรือคิว อ่ะ เอาคิวดีกว่า ก็นะฮะ คุมะก็ถือว่าเป็นตัวที่เก่งใช้ได้นะ เป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัด ชื่อมันแปลว่าหมี ใช่ไหมเออนะ คุมะแปลว่าหมี ใช่ลีลาคุมะปะ อุซบ กัปตันอุซบ เออถือ เฮ้ย วิ่งไป มา มาแล้ว กินช็อกโกแลตฟรี อืม อืมเดี๋ยวเราโบก แล้วกลับมา เดี๋ยวเราโบก ไม่เที่ยวอ่ะ ฮึฮึ ฮึอืมอืม นี่อ่ะ อุ้ยโดนแบ็คโฮ อือเลือดลด เอ้ย ใช้ท่าไม่ตาย คุมะมีความโกงอย่างนึงฮะท่าไม่ตายอันแรกอะ พอโจมตีไปปุ๊บเลือดเราจะเพิ่ม โกงมากเลย เสียงเบาเปล่าไม่รู้อะ
何をしようと俺の自由。
เฮ้ยวิ่งไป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  ฮึด ฮึด ฮึดฮึดฮึด เฮ้ย หลังจากที่คุมะ โดนเวก้าพังดัดแปลงให้เป็นไซบอร์กร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ไม่มีจิตใจเหมือนมนุษย์แล้ว น่าสงสารคุมะน้อยเที่ยวรอบโลกอ้าวไม่โดน อึดอึด โอ้ยหนึ่งสอง เอาท่านี้ไปกิน ดึง ย่อ เป็นไงล่ะ โอ้ย สองสามสี่ หายไป ปล่อยหายคิอยู่หายไม่ได้อะ อุ้ยเด้งเลยเด้งเลย เด้งเลย ขึ้นเลยขึ้นเลย โอ้ย นี่ก็พุ่งจัง อะไร หลบได้เหรอ เฮ้ยอย่าสิเบลามี่ โอ้ย เที่ยวรอบโลก ตบรอบนึงแล้วก็ยิง เออเนาะ เอส เอส อืมอะไรเหรอ สองสามสี่ เที่ยวไม่ได้อะปล่อยไฮคิตลอดเลย อดเที่ยวรอบโลก ไม่อยากเห็นเพื่อนภายนอกบ้างหรือ อุ้ย โยนไป อะไร
倒したところで何の面白みもない。
ยิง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 อุ้ย เห็นไหมพลาดช็อตสุดท้ายไปเลย สองสาม นะเออ ฮึดฮึดพี่อุ้ย อย่ายิง เฮ้ย ยิง โอเค เรียบร้อย ไปจัดการกับมันจาบราหรือเปล่าจาบรา จาบรา จาบราโดนท่านี้ตายแน่นอน เอาสุดช็อก นี่นั่นไงว่าแล้ว จาบรา โดนท่านี้เสร็จเลย
高速で弾かれた体衝撃波を生み突き抜ける。
ได้ จาบรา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  ใครเนี่ย ไปเที่ยวรอบโลกไป โอ้ยไม่ได้อีกแล้ว ฉันโมโหแล้วนะ เฮ้ยโมโหแล้วโมโหแล้วโมโหแล้ว ไหนสกาซุกิ
お前たち
สกาซุกิกับคุซัน สกาซุกิกับคุซันมาอยู่ด้วยกันได้ไง ได้ข่าวว่าสู้กันไม่ใช่หรอ เออแต่ก็เป็นเพื่อนเก่า เอาเอาคีตายแล้ว
しなさいよ。
มาสกาซุกิ
誰か止めてくれない。
นี่ สกาซุกิต้องโดนซะหน่อย สกาซุกิใช้ท่านี้โดนท่านี้ เฮ้ย ตาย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  นี่ นั่นไงว่าแล้วสกาซุกิต้องโดน อือหือ
旅行す
นี่หายไป สุ่มดูซิแกจะหายไปไหน ฮึดฮึด ฮึดจุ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 ด
だね。
เฮ้ย ฮึ ฮึฮึฮึ
何をしようと俺の自由。
อะไรอะไรอะไร อะไรนะ ไป ไหนหนึ่งสองสามสี่เที่ยวรอบโลก ไม่โดนอีกแล้ว เฮ้ยมันกำลังวิ่งไปอย่าให้เปโรน่าวิ่งไปได้ อย่าหยุด อย่าหยุดวิ่ง เอ้ยอย่า วิ่งเร็วจังวะ อย่าหยุด วิ่งไป วิ่งไปอย่าหยุดอย่ายอมแพ้ อย่าหยุดอย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ อุ้ย
邪魔をするな。
เศร้าเลยวะ อุ้ย อะไรฮึเปโรน่า โดนท่านี้ไปซะหน่อย
ウレセス
อะไรฮึ เปโรน่าเปโรน่าก็เปโรน่าเหอะ
お前
อยู่ไหน เอออย่าจับบ่อย มองไม่เห็น มองไม่เห็นเว้ย
かつてのクマではない。
เที่ยวรอบโลกซะ
パシフィスタピーエックスゼロだ。役に立つね。
เปโรน่าตัวเตี้ยมาตบไม่โดน
少しは信用してあげるよ。
โดนท่านี้ไปซะหน่อย
さらばだ。百刀流奥義。
นี่
わしはせん。ドロー。
เย้ เก็บของเก็บของซะหน่อย ว้า เป็นไงล่ะ
任完了だ。
กลับมากับคุมะ
いい働きだった。
ขยับแขน เออ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ พวกผม P Guard Gamer ครั้งใหม่ในครั้งหน้าอ๋ออย่าลืมไลค์คลิปนี้แชร์คลิปนี้ subscribe channel นี้ด้วยนะครับ
ここなら未知の冒険 に挑戦。
เพื่อให้ผมได้ทำคลิปต่อไปอย่างสบายใจ เพื่อไปเออช่างเถอะ เอาเป็นว่าพอแค่นี้ดีกว่า สวัสดีครับ